สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะมื้อนี้แม่มาสสิมาพาปลูกพาแยก เอ่อ ต้นเบี้ย ผักอิตู่เด้อค่ะ หรือแมงลักค่ะ โดยแม่มาสได้เตรียมดินไว้แล้ว ดินผสมไว้แล้วใส่กระถางแล้วสองกระถาง วันนี้สิมาพา แงะแงะแงะเอาเบี้ย เบี้ยผักอิตู่เด้อค่ะ โดยที่ว่าค่อยๆแงะๆเอาให้ให้มันติดดินไปนำเด้อค่ะ นี่ค่อยๆค่อยเฮ็ด เด้อค่ะ ค่อยๆแงะ แงะแงะดินขึ้นมา ให้มันติดดินขึ้นมาแบบนี้ นี่ให้มันติดดินขึ้นมาแบบนี้มีดินนำแล้วก็ลง นี่แม่มาสจับมือเดียวเด้อค่ะเฮ็ดมือเดียว แล้วก็ กดขี้ดินลง กดแน่นๆกดดินแน่นๆ เอาอีกกระถางหนึ่งเด้อค่ะ แม่แงะอีกก่อนมาแงะอีกอ่ะ มองนี่ให้มันดินติดขึ้นมานำ มันดินติดขึ้นมานำเด้อค่ะนี่ ส่วนขึ้นมา ส่วนขึ้นมานี่ได้แล้ว แบบนี้ แบบนี้ เอาลง กดกดลง อ่า กดลงแน่นๆ ให้ดินแน่นๆนี่ กดลงให้มันแน่น ปลูกใหม่ๆแล้วจั่งซี้ ให้เอาไปเข้าร่มเด้อค่ะอย่าเอาตากแดด แนะนำว่า ให้ขยายให้ให้ปลูกยามมื้อแลงเด้อค่ะเพราะว่ายามมื้อแลงเขาสิได้พักฟื้นพักฟื้นโตเร็ว เด้อค่ะเดี๋ยวก็สิเอาไปรด ไปรดน้ำค่ะ เอาเข้าร่ม เอาไปตั้งไปตั้งไว้ร่ม ตั้งไว้ร่มตะก่อน รดน้ำ น้ำที่แม่มาสผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้วเด้อเด้อค่ะ รดน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตั้งไว้ร่มตะก่อนเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อีกจักเดือนหนึ่งแม่มาสสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะอีกจักเดือนหนึ่งแม่มาสสิมาอัปเดตให้เบิ่ง เออ ว่าเขาสิเป็นจั่งใดเขาสิติดบ่เด้อค่ะ อันนี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ